จ๊ะเอ๋ <laughs> เพื่อนเพื่อนที่รัก <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ยายsisiมื้อนี้สิมาชวนเพื่อนเพื่อนกินกาแฟจ้ะนี่ตื่นเช้ามากินกาแฟเนาะส่งเรียบร้อยแล้วนี่พูนน้ำบักนาวกินไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ คั้นบักน้ำบักนาวเสร็จไปเรียบร้อยแล้วกินไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็มากินกาแฟต่อ อืม จะแก้วว่าจ้ะ <laughs> จะแก้วว่าจ้ะเพื่อนๆ ยายsisiออกมาเว้า ยายsisiขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายด้วยจ้ะที่มาติดตามมาให้กำลังใจ พี่น้องทุกคน มาให้กำลังใจ ยายsisiสิอันมาบอกว่ายายsisiสิได้ไปเฮ็ดงานแล้ว <laughs> คิดฮอดหมู่ <laughs> สิคิดฮอดหมู่อันไปตรวจโควิดอ่ะ เพื่อนๆไปตรวจโควิดแล้วก็บ่ติดเชื้อจ้ะก็เลยสิได้ไปไถนาต่อ <laughs> ยายsisiเฮ็ดงานทำความสะอาดจ้ะอยู่โรงแรมแห่งหนึ่ง <laughs> โรงแรมดังแห่งหนึ่งในฝรั่งเศสแถวภาคใต้จ้ะเพื่อนๆชีวิตยายsisiโสดโสดแล้วก็คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอันละตามที่เคยบอกให้ฟัง ก็ต้องไปสู่เนาะจ้ะเพื่อนๆต้องไปสู่ต้องไปทำงานกันนั่นก็สิบ่มีแนวมาซื้อกินเฮ็ดให้เพื่อนๆได้แซ่บน้ำ <laughs> แม่นบ่ <laughs> ต้องไปเฮ็ดงานจ้ะนั่นล่ะก็เลยฝากถึงเพื่อนๆว่าอย่าอย่าปล่อยยายsisiทิ้งเด้อ <laughs> ยายsisiสิไปทำงานแน่ลอยไปทำงานแน่ก็สิตามนี้ละจ้ะต้องสู้เพราะว่าคนเฮาเนาะบ่คือกันชีวิตต้องสู้ไปยายsisiบ่มีผัวฝรั่งมีแล้วก็ได้เลิกได้หย่ากันไปจ้ะไปกันบ่รอดบ่เป็นหยังชีวิตคู่เนาะไปบ่ได้เฮาก็บ่ไปแม่นบ่เอาที่สบายใจ <laughs> ยายsisiเว้ากับหมู่ในอัน YouTube ม่วนกุ๊บ <laughs> ใน YouTube แน่ใน Facebook แน่โอ้ยม่วน <laughs> บ่ต้องหลับต้องนอน <laughs> แม่นบ่ <laughs> ผู้ใดฮักยายsisiก็มาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะมามามาคบหาสมาคมกันสบายสบายสไตล์ยายsisiอยู่บ้านคนบ้านนอกจ้ะคนบ้านนอกก็อยู่ฝรั่งเศสก็ใช้ชีวิตคือคือเก่าจ้ะอยู่ใดก็คือเก่าอยู่ใดคือเก่านั่นล่ะมาเว้ามาคุยมาปรึกษาหาหารือกันจ้ะม่วนๆเนาะสู้ๆไปด้วยกันใช่ปะ <laughs> แม่นบอกเพื่อนๆนั่นล่ะ มาทักทายได้เด้อจ้ะเด้อมาทักทายยายsisiได้อืมเอิ้นพี่สิก็ได้เออเอาที่ง่ายๆก็ได้จ้ะอืมเพื่อนๆเอาที่สบายเอาที่เรียกง่ายๆจ้ะอืมยายsisiก็ตั้งชื่อเป็นsisiฝรั่งมันเอิ้นง่ายซื่อดอก จริงๆแล้วก็ศิริพรนั่นล่ะก็เอิ้นพี่สิก็ได้เด้อจ้ะเพื่อนๆเด้อง่ายๆบ่ต้องยากต้องเอาsisiยากก็ได้เออเอิ้นง่ายๆก็ได้ แต่ว่าช่องของพี่ก็sisi chaiyaphumนั่นล่ะที่ว่าชื่อช่องน่ะเนาะอืมเอิ้นพี่สิก็ได้จ้า <laughs> รักกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า <laughs> นั่นล่ะเดี๋ยวหน้าฮ้อนสิพาไปทะเลพาไปทะเลแน่หน้าเห็ดก็สิพาเก็บเห็ดติดตาม ติดตามไว้จ้ะอืมคบไว้เด้อนี่ เพื่อนคนนี้จริงใจนะจ๊ะ <laughs> กึบกาแฟก่อนจ้ะกึบไปคุยไปนั่นแหละเนาะเพื่อนเนาะยายsisiกะสีสีบ่ยังหลายดอกฮักยายsisiกะคบหาสมาคมไปจ้ะที่รู้ใจกันยายsisiจริงใจกับทุกคนเด้อจ้ะแต่ว่าโดนหลอกนี่ไว้ขนาด <laughs> โดนหลอกนะไว้ขนาดจ้ะ คนจริงใจนะทำไมถึงโดนต้องโดนหลอกบ่รู้คือกันจ้ะ <laughs> เพื่อนๆจ้ะอย่าอย่าทิ้งยายsisiเด้อตอบซ่าก็อย่าว่ากันเด้ออันคอมเมนต์นะบางทีก็ก็ก็บางทีเนาะเพื่อนๆเนาะเป็นคือกันบ่บางทีเฮาเพิ่นมาคอมเมนต์คลิปที่เฮาผ่านไปหลายมื้อเฮาก็บางทีมันก็ลืมไปเบิ่งจังซี่นะเพื่อนๆเนอะตอบซ่าแน่ก็อย่าว่ากันจ้ะ <laughs> อืมก็สิมีเวลาแน่บ่มีเวลานี่ก็เบิ่งซ่าแน่ก็บ่ว่ากันเด้อจ้ะเพื่อนๆเด้อขอโทษมาทางนี่ล่ะอืมอย่าฟ้าวเครียดอย่าฟ้าวหนี <laughs> สู้ๆกันไปจ้ะสำนี้ล่ะเนาะเพื่อนๆเนาะก็มาบอกข่าวกันนั่นล่ะชีวิตคนโสดมาทางนี้ผู้ใดบ่มีผัวก็มาทางนี้คือกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะมาคุยมาม่วนมาสนุกกันจ้ะยายsisiเป็นคนมักม่วนคันเพื่อนๆผู้ใดเห็นก็สิเห็นอีดอกก็สิอั่นมีคลิปฟ้อนให้หมู่เบิ่ง <laughs> ฟ้อนให้หมู่เบิ่งก็มีเป็นคนอารมณ์ดีจะออกกำลังกายนั่นล่ะโศกเศร้าหยังเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนๆเนาะโควิดมันแฮงหลายอยู่โรคภัยไข้เจ็บแฮงหลายมีชีวิตอยู่กะสู้ๆม่วนกันไปจ้ะสู้ๆไปด้วยกันชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นกันไปแม่นบ่จ้ะสำนี้แหละเพื่อนๆจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อทุกคู่ทุกคนเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ทั่วโลก <laughs> ตามนี้ล่ะพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายอะไรนะ love love ทุกคนนะจ๊ะเพื่อนจ๋าบ๊ายบาย love love